ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงสวยไหมน่าเล่นไหมชอบกันไหมครับไม่ต้องไปทำอะไรมากก็โอเคแล้วครับสำหรับ destroy gundam ตัวนี้นะครับผมชอบนะสวยด้วยผมว่ามันต้องมีอ่ะตัวเนี้ยใครชอบใครลังเลอยู่ผมบอกเลยนะตัดสินใจได้เลยนะตัวนี้นะครับตัดเส้นขัดรอยเกรดนิดหน่อยแล้วก็โชว์ได้เลยนะครับยิ่งใครเอาไปพ่นเคลียร์ด้านหรือเงาก็ได้นะสวยจบเลยงาน masterpiece จริงๆ ใหญ่ด้วยนะผมชอบนะ อันดับแรกนะครับเรามาดูขนาดเขาก่อนเลยนะครับเขาใหญ่เป็น สามถึงสี่ เท่านะของ high grade รุ่นเดียวกันนะครับในรุ่นเขาเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ โค้งสว่านแล้วก็หมุนลงมา Freedom แกบินเร็วอ่ะนี่เป็น Freedom เป็นตัวนี้เป็น Rising Freedom นะ ตัว Freedom ไม่ได้ขึ้นไปหยิบอ่ะมันอยู่ในตู้ อาร์ จี นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เป็น Immortal นะใกล้ๆหน่อยกันนะเออเห็นไหมเห็นไหมครับอ๋อยิงอย่างนี้กันนะ โอเคเล่นแล้วยังไม่เบื่อนะผมเล่นไปหลายรอบแล้วเนี่ย ครับน้ำหนักเขานะครับเออผมไม่ได้วัดไม่ได้ชั่งอ่ะเดี๋ยวผมวัดมาก่อนแล้วกันนะหนักนะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับอันนี้ ความง่ายในการประกอบนะครับเห็นตัวใหญ่แบบเนี้ยแต่ประกอบง่ายนะครับชิ้นส่วนเขาน้อยเขาอยู่ในระดับกลางนะ ลงมาง่ายนะครับถือว่าไม่กดดันในการประกอบเลยนะครับ ใช้เวลานะครับวันเดียวในการประกอบก็เสร็จแล้วนะครับของผมเนี่ยก็ใช้เวลาประกอบสามวันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมประกอบวันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ประกอบเสร็จก็ขัดเขาแล้วก็แต้มสีนะครับ แล้วก็มาตัดเส้นนะครับแล้วประกอบก็ทำให้เสร็จทีเดียวไปเลยนะครับทีแรกว่าจะพ่นเคลียร์เคลียร์ด้านนะแต่ว่าด้วยลูกปิดเทอมแล้วก็เขามานั่งเล่นอยู่ข้างๆไงก็เลยไม่อยากพ่นสีนะครับก็เลยไม่ได้พ่นเคลียร์ด้านนะครับ สีนะครับทำออกมาได้เข้ากับตัวเขาจริงๆนะครับเข้ากับชื่อเขาขนาดเขาดูดุดันแข็งแกร่งทั้ง dark blue grey blue นะครับคือสีเนี่ยตรงไหล่เนี่ยมันออกแบบเออน้ำเงินน้ำเงิน dark dark นะแบบเข้มๆไปทาง grey ด้วยนะแล้วก็สีดำนะครับเนี่ยออกไปทางผสมเหมือน grey นะครับ แล้วก็ยังตัดสลับกับสีแดงนะครับเนี่ยจัด layout สีได้ดีมากๆดูแล้วอันตราย ดีนะครับเนี่ยแบบนี่เป็นกระบอกเป็นปากกระบอกปืนเลเซอร์นะโอ้โห สีแดงด้วยนะ น่ากลัวดีนะครับอะไรประมาณนี้นะข่มขวัญคู่ต่อสู้นะ แล้วก็มีสีเหลืองแซมมานะครับตรงเขา ตรงกระโปรงนะครับตรงเอวนั่นแหละแล้วก็ตรงปีกของตัวแพ็คหลังนะถือว่าแซมมาได้ดีนะครับทำให้ยังดูมีความเป็นกันดั้มอยู่ต่อมาก็เรื่องจุดขยับนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้จุดขยับดีนะครับไม่หลวม action ท่าทางได้เหมือนในอนิเมะเลยนะครับเนี่ย ยกแขนขึ้นเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมคนที่ชอบจัดท่าทางเล่นเองสวยถูกใจแน่นอนครับตัวนี้ ลูกเล่นนะครับการแปลงร่างก็ทำออกมาได้ดีนะครับแปลงร่างง่ายหรือเปลี่ยนโหมดนั่นแหละครับยกแพ็คหลังขึ้นมาค่อมหัวนะยกมือหมุนด้านเกาะขึ้นไปปิดเนาะตรงเนี้ยเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนะหมุนได้ แล้วก็หมุนเอวนะครับเนี่ยหมุนเอวสลับไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ปรับเข่าตรงขานะครับเดินเหมือนไดโนเสาร์เลยเท่ดีนะไอเดียดีมากๆแล้วก็รวมถึงพล็อตเรื่องเขาด้วยนะครับราคานะครับผมถือว่าไม่แพงตัวเนี้ยผมซื้อมาที่ gundamade นะ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เราลองมาคำนวณกับตัว Freedom ดูนะครับว่าทำไมผมถึงบอกไม่แพง Freedom เนี่ยอออยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย นะตอนนี้นะราคา แปดร้อยถึงเก้าร้อย ตีไป เก้าร้อย แล้วกันเพราะแปดร้อย กว่า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมก็ สองพันเจ็ดร้อย นะครับก็สามตัวไง แต่ตัวเนี้ยเอ่อเขาถ้ารวมแพ็คหลังด้วยเนี่ยแพ็คหลังมันก็ใหญ่เท่าตัวเลยนะเราก็ต้องบวกราคาแพ็คหลังเข้าไปด้วยนะ สองพันเจ็ดร้อย บวกแพ็คหลังเงี้ยนะมันก็กลายเป็น สี่พัน กว่าเราก็บวกราคาไปนั่นแหละครับนะตัวบวกแพ็คแล้วก็อย่าลืมนะครับตัวนี้เขามีลูกเล่นด้วยนะ เขาแปลงร่างได้ไงใช่ถือว่ามันเป็นค่าไอเดียเขาด้วย แต่สำหรับผมนะครับผมว่าเขาคุมราคาต้นทุนมาดีด้วยนะครับตัวนี้เพราะว่าเขากลัวมันจะแพงเกินไปไงอย่างเช่นเนี่ยสติกเกอร์นะครับ เห็นไหมเขาก็มีแค่เนี้ยตัวใหญ่เท่าบ้านนะแต่สติกเกอร์เล็กกว่า เอส ดี อีกคุมราคามาดีมากเลยโอเค แล้วก็ปกติ high grade เนี่ยมันจะไม่เหมือนในอนิเมะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอาจจะทำสวยกว่านะตัวเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีลวดลายเพิ่มมากขึ้นนะครับนิดนิดนึงแต่ไม่ถึงขนาด เอ็ม จี นะครับเนี่ยดูตามตัวนะดูหน้าอกไหล่ไม่ค่อยมีลวดลายดูมันเรียบๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบอีกตัวมาเปรียบเทียบให้ดูมาแล้วโอ้โหนี่ก็ผมบอกเลยว่า ไซโคเจ้าคุณปู่เหมือนกัน มันคือมันเก่านะมันมันมันจะหลุดได้นะเพราะผมก็ต้องถนอมมัน อึ๊บนี่เห็นไหมถ้าดูไซโคนะครับไซโคกันดั้ม เขาจะลวดลายลวดลายเขาจะไม่เหมือนในอนิเมะนะเขาจะเพิ่มเข้ามาหน่อยนะครับใช่แต่ตัวนี้เขาก็คุมราคาแหละเขาไม่อยากให้มันแพงมากไง อันนี้ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพราะจะได้ทุกคนจะได้เล่นกันได้นะครับเพราะว่ามันตัวนี้มันไม่ใช่พรีเมียมบันไดนะ ผมเอาไปยืนข้างหลังดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพเร็วๆเลยปุ๊บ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  ยืนตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะ โอเค ปุ๊บปุ๊บไม่หล่น ใช่ ดีนะมันแข็งแรงมันไม่หล่นโอเคเรามาเปรียบเทียบกันแป๊บนึงนะไซโคกันดั้มกับตัว Destroy Gundam นะ ชื่อมันแต่ละชื่อนะตัวหนึ่งก็บ้าตัวหนึ่งก็ทำลายล้าง คู่หู โอเค ผม ตัว Destroy เนี่ยตัวไซโคเนี่ยดูแล้วจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับถ้าเทียบแต่ตัวหุ่นนะแต่พอใส่แพ็คหลังเข้าไปอ่ะไซโคกันดั้มกูเล็กจิ๋วเลย แพ็คหลังเขาใหญ่มากเลยนะ สูงก็สูงพอๆกันนะ ใช่ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเนี่ยตอนนั้นไซโคกันดั้มตัวเท่าไหร่นะครับประมาณ ไม่เกิน สองพัน อ่ะตอนออกมาประมาณพัน ซื้อมาจำไม่ได้นะพันแปด พันหก พันแปด อะไรประมาณนี้เนาะ ใช่แต่มันไม่มีแพ็คหลังอ่ะลองมันแพ็คหลังใหญ่แบบนี้ดิมันก็หลัก สามสี่ พันขึ้นไปเหมือนกันนะครับถ้าแปลงร่างดีเหมือนกันนะเดสทอยเนี่ยแต่มันเหาะได้ไง แปลงร่างแล้วมันก็เหาะบน นิวฮ่องกงอ่ะ จัดให้มันดีๆคือผมชอบ Destroy มากเลยนะตอนนี้แล้วก็ ทุกๆอย่างเนี่ยผมชอบเขาหมดเลยนะแต่มือเนี่ยผมชอบของไซโคกันดั้มมากกว่าเพราะว่ามือมันออกกลมๆนิ้วมันออกกลมๆไงมือตัวนี้กลับเหมือน Perfect Grade นะแต่มือตัวนี้ขยับได้ดีกว่าแล้วก็กำหมัดได้ action ท่าทางได้แล้วแถมไม่หลวมด้วยนะครับ เพียงแค่ชอบว่ามันเป็นกลมๆแค่นั้นแหละนะ เวลามันยิงเลเซอร์ไงแล้วมัน เนี่ยยิงเลเซอร์เห็นไหม ตอยใส่เลเซอร์ได้หรอไม่ได้ไม่ใช่ของมันไอ้พอได้ไม่ได้มันหลุดนะนี่ใส่นะ ใส่ให้ดูเลยนี่ ยิงเลเซอร์เห็นไหมสวยนะผมว่านะแล้วมาติดติดตรงนี้อีกนะแต่ตรงนี้มันจะเป็นเลเซอร์อีกเส้นหนึ่งนะเลเซอร์มันจะมีสองแบบนะครับ จะมีแบบยาวนะครับแล้วก็แบบสั้น แบบสั้นเนี่ยใส่นิ้วนะครับส่วนแบบยาวเนี่ยใส่ตรง แพ็คหลังนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับจะมีให้สี่เส้นนะใส่ตรงปืนกระบอกใหญ่เขาเนี่ยครับแล้วก็กดลงไปนะครับแต่ตอนนี้มันเลยเฟรมไงผมก็เลยถอดเพราะเดี๋ยวมันไปเกี่ยวมือผมอีกเดี๋ยวหล่น นะครับ มาต่อกันเลยนะครับคะแนนนะครับความสวยเนี่ยผมให้สิบเต็มเลยนะมันสวยนะมันเป็น high grade ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะน่าเก็บมากๆเลย คือคะแนนสิบเต็มเนี่ยผมมองว่าความสวยสวยแบบไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือหุ่นยนต์มันทำออกมาอย่างเช่นปีศาจทำมาสวยทำมาดูดีผมก็ให้สิบเต็มแบบเป็นปีศาจที่ดูดีอะไรเงี้ยเป็นปีศาจที่เหมือนปีศาจอะไรเงี้ยนะอันนี้มันเป็น destroy gundam ไงครับมันก็สวยในแบบหุ่นทำลายล้างนะเพราะว่ามันเอาไปเล่นกับตัวที่เรามีพวก Freedom นะพวก Destiny อะไรเงี้ยเอาไปทำเป็นฉากแล้วมันดูสวยมากนะมันดูดีด้วยนะครับโอเคเอาไปเลยนะครับความสวยจอมทำลายล้างสิบเต็มเอาไปเลยครับต่อมานะครับลูกเล่นนะครับเอาไปเลยนะครับเก้าเกือบจะให้แปดแล้วคือลูกเล่นเขาดีมากเลยนะหมุนไม่หลวมนะเล่นได้ เวลาจะถอดนะครับ ก็เอาเนี่ยขึ้นมาคร่อมนะตามรูปที่ดูไปตอนแรกเลยนะมาเสียคะแนนตรงที่ขาเนี่ยแหละครับตรงขาไก่เขาเนี่ยครับ หรือขาไดโนเสาร์เป็นสัตว์เวลาเดินนะนะ คือตรงเนี้ยเอ่อเนี่ยครับมันไม่ได้หลวมไงมันเอาขึ้นมาได้ เนี่ยตรงนี้นะครับ มันเอาลงได้แล้วก็เอาขึ้นได้เห็นไหมครับแต่ตรงเนี้ยผมอยากให้เขาทำที่ล็อกไง ถ้าเขาทำที่ล็อกนะ แล้วมันแข็งนะอาจเราอาจจะไม่ต้องใช้ Action Base มาค้ำเลยนะอ๋อตรงนี้นะครับข้อควรระวังนะครับเพื่อนๆก็คือปืนเนี่ยกับแพ็คหลังเขาเนี่ยมันมีตัวล็อกอยู่นะต้องปลดล็อกก่อนนะครับถึงจะขยับขึ้นลงได้นะตรงนี้ถือว่าดีนะแต่ห้ามลืมนะครับแล้วหัวเนี่ยเวลาถอดต้องหมุนกลับมาอีกด้านนึงนะครับถึงจะถอดได้นะ ก็ควรจะศึกษาคู่มือการเล่นไปก่อนนะครับแต่ผมจะบอกหลักๆก็คือเอวด้วยนะครับต้องหมุนข้างๆนะถึงจะบิดออกได้นะครับอย่าไป ซีซัวขยับนะครับ ต้องปลดล็อกก่อนนะครับมันจะมีตัวล็อกสองตัวนะตรงแพ็คหลังกับปืนนะครับปรับระดับแล้วก็ล็อก ถือว่าตัวปรับระดับทำออกมาได้ดีนะลูกเล่นที่ผมบอก ผมถึงให้เก้าคะแนนไง ต่อไปนะครับจุดขยับ action ต่างๆนะครับจุดขยับ action ถือว่าไม่หลวมนะแถมมือถอดได้ด้วยผมให้เก้าคะแนนนะ มือไอ้นั้นถอดได้ก็ มือมันบังคับด้วยเนี่ยมือก็ปล่อยไป ทำลายล้างได้นะครับเดี๋ยวถอดเอฟเฟกต์ออก นะครับ จุดขยับดีนะลูกเล่นก็ถือว่าดีมากนะ ถอดมือได้แล้วก็ ขยับได้แบบอย่างนี้เลยนะถือว่าจุดขยับผมให้เก้าเลยนะเพราะว่าดีมากๆเลยนะ ไม่ไม่เหมือนสมัยก่อนนะถอดมือขึ้นลงแค่นี้ตรงๆนะใช่แล้วก็ถอดมือแค่นั้นเราก็ยังดีใจเลย ทุกวันนี้มัน action ได้เพียบเลยนะต่อมานะครับเรามาดูเนื้อเรื่องดูข้อมูลเขาหน่อยนะครับ Destroy Gundam ตัวนี้นะครับมาจาก กันดั้มภาคกันดั้ม Seed นะครับ Destiny เดี๋ยวเอาไซโคกันดั้มวางตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค Destroy Gundam นะครับนักบินนะครับชื่อว่าสเตลล่านะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู อุ้ย เนี่ยนักบินนะครับชื่อสเตลล่านะครับ นี่ดูความสวยแล้วก็เป็นนักบินนะครับที่ขับ destroy gundam ตัวนี้นะครับ destroy gundam เนี่ยปรากฏตัวใน gundam Seed ภาค Destiny นะครับเป็นของฝ่ายสหพันธ์นะครับเป็นเครื่องจักรทำลายล้างมีขนาดใหญ่มากกว่า mobile suit ทั่วไปถึงสามเท่านะครับส่วนสูงนะครับถ้ารวมปืนด้วยนะก็มีความสูงถึงห้าสิบหกเมตรสามสิบเซนติเมตรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาแต่ตัวหุ่นนะครับก็สูงถึงสามสิบแปดเมตรนะครับน้ำหนักนะครับสี่ร้อยสี่ตันนะครับกับอีกเก้าสิบสามกิโลนะครับแค่มันเหยียบ mobile suit ก็พังแล้วนะครับน้ำหนักขนาดนี้กับพลังทำลายขนาดนี้นะครับแต่มันช้าไงแต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะเพียงแค่มันตาม Freedom ไม่ทันปฏิบัติการแรกนะครับคือเข้าไปกวาดล้างในยูเรเซีย Federation หรือก็คือรัสเซียนั่นแหละครับถ้าเราดูจากแผนที่นะมันเหมือนแผนที่โลกยุคปัจจุบันนี่แหละในการ์ตูนเรื่องนี้แค่คนละชื่อนะครับแล้วคนที่เข้ามาจัดการนะครับก็คือคีระใช้ Freedom นะครับเข้ามาขัดขวางไว้หลังจากที่คีระได้จัดการกับ Destroy Gundam ไปแล้วนะก็คือเอาดาบนะแทงเข้าไปตรงกระบอกปืนเลเซอร์ข้างหน้าเนี่ยนะครับทำให้ สเตลล่าเนี่ยเอ่อตายนะครับทำให้ชินเนี่ยฮึดสู้นะจนทำลายฟรีดอมได้นะครับแต่ผมว่าสเตลล่ายังไม่ตายนะแต่ชินมันเอาไปแช่น้ำเย็นแล้วมันก็โมโหกลบเกลื่อนว่าแล้วก็หลังจากที่ Destroy เครื่องแรกโดนทำลายไปนะครับก็มีออกมาอีกหลายเครื่องเลยนะครับแต่ก็ถูกทำลายเป็นตัวนูไปเลยนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคือมันถูกทำลายง่ายดายมากเลยนะตัวที่เหลือนะคือผมคิดว่ามันอยู่ที่คนขับแหละหรือนักบินนะครับคือสเตลล่าเนี่ยเขาเก่งนะอย่าลืมนะครับว่าไอ้สเตลล่าตัวมันใหญ่นะเดี๋ยวเอาห่างๆก่อนตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนร่างได้นะจากเอ่อ Mobile Armor นะเป็น mobile suit เอาแพ็คหลังค่อมหัวมือหมุนเก็บเข้าช่องตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนเกาะขึ้นมาปิดกันการโจมตีจากด้านล่างนะครับเนี่ยหมุนมือหมุนหมุน หมุนหมุนมือโอ้โหลิ้นพันกันเลยครับหมุนมือเนี่ยครับหงายขึ้นมาอย่างนี้นะ ใช่แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนะครับ อาวุธนะครับทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย มีพลังทำลายล้างมหาศาลมากเลยนะและยังยิงได้ในระยะไกลด้วยนะครับคือแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็ทำลายเมืองทั้งเมืองได้แล้วนะครับหรือสามารถสร้างความเสียหายให้กับกองทัพฝ่ายศัตรูได้มากเลยนะครับอาวุธทั้งหมดนะครับมี อินเกลสเตลันนะครับเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรหรือปืนกลอัตโนมัตินั่นแหละครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ข้างๆเขาเนี่ยครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคู่เลยนะปกติกันดั้มมันจะมีตรงนี้คู่หนึ่งเนี่ยนี่มีสองคู่เลยนะเห็นปะก็ด้วยขนาดและหลายลำกล้องนะครับทำให้มีความน่ากลัวมากๆเลยนะครับถ้าใช้ยิง mobile suit ธรรมดานะครับหน้าที่โดยรวมของมันก็คือยิงสกัด missile ต่างๆนะครับหรือ unit ขนาดเล็กใกล้ๆนะครับแต่ว่าตอนที่ดูนะครับสเตลล่าเขาไม่ได้ใช้เลยนะครับคือ Destroy Gundam เนี่ยมันจะน่ากลัวกว่านี้อีกนะครับถ้ามันไม่ได้มาเจอกับคีระหรือฟรีดอมนะครับคือมันยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนคีระนะเร็วมากหลบได้หมดชนิดที่ว่าสเตลล่าเนี่ยค้างแบบนั้นไปเลยนะผมแค่เปรียบเปยนะประมาณนั้นนะครับในเรื่องเขาก็ประมาณนี้นะครับก็สนุกสนานดีนะครับโมเดลก็สวยนะดีด้วยแล้วก็เนื้อเรื่องก็สนุกนะครับเพื่อนๆไปหาดูได้ครับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปหน้านะครับผมจะหากันดั้มตัวเด็ดๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย